คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิต ธรรมะเพื่อชีวิต ข้อคิดเตือนใจให้แสงธรรมนำชีวิต
ครับ เจริญสุขสวัสดี ธรรมสวัสดี ในวันนี้ ซึ่ง ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการธรรมะเพื่อชีวิต ซึ่งเป็นตามปกติที่จะต้องมีการสนทนาธรรมอยู่เป็นประจำซึ่ง วันนี้อาตมาภาพพระมหาเชิญธีรปญโญ จะได้นำ หลักธรรมมาเสนอในหัวข้อเรื่องซึ่ง สิ่งที่ไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นได้ สิ่งที่คิดไว้ก็มาลายสิ้นไป ใน ธรรมกถาที่เรียกว่าอาจินตามยกถา ใน เรื่องของสิ่งที่เราคิดนะบางครั้ง เรา ตั้งใจไว้ว่าจะทำความสำเร็จ อาจจะมี บ้างจากเรื่องของการคิดนะมีการวางแผน เตรียมการไว้ก่อนว่าจะต้องทำอะไรบ้าง มีวิธีการที่จะต้องกระทำ แต่สืบเนื่องจากว่า สิ่งที่ไม่ได้คิดนั้น ก็เข้าเข้ามาด้วย ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราไม่คาดคิดนั้น มันทวีคูณมากขึ้นไปกว่าเดิม ซึ่ง เราก็บอกว่า สิ่งที่ไม่ได้คิดนั้นไม่ได้มา ไม่ได้มาเหมือน เหมือนที่เราพูดไว้อย่างเดียวที่ ที่คิดได้ก็คือ ว่าจะทำ ก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ในเรื่องของบางเรื่อง อาจจะมีอุปสรรคหรือปัญหาเกิดขึ้นบ้าง บางครั้งบางคราวก็ต้องใช้ หลักธรรมมาจุนเจือ เพื่อเห็นว่า วิถีชีวิตยังคงต้องดำเนินไป อย่างสถานการณ์ปัจจุบัน เราจะเห็นว่า ยุคโควิดเนี่ยเป็นช่วง ยุคที่ หลายคนหลายท่านนั้นต้อง พยายามเพื่อที่จะให้ มีชีวิตที่จะอยู่รอด ในการดำเนินชีวิตอยู่ ประจวบเหมาะกับการที่ จะต้องใช้ชีวิตอย่างไร ให้อยู่ร่วมกับสังคม ในปัจจุบันได้ ไม่ว่าจะเดินทางไปในที่ใดก็ตาม ก็ต้องมีแมสปิดไว้ ก็เรียกว่าเว้นระยะห่าง ล้างเจล ขณะที่เราไปในที่ต่างๆก็มักจะใช้ เรียกว่า ใช้มาตรการตาม New Normal ที่รัฐบาลได้ประกาศเอาไว้ ส่วนคนที่ยังคงจะต้องเฝ้าระวังอยู่ ก็ยังคงต้องปฏิบัติอยู่ร่ำไป ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่บ้านก็ตาม ที่บอกว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นั่นก็คือเป็นการช่วยส่วนหนึ่งในการปฏิบัติ สำหรับคนที่ยังคงจะต้องพบปะกับผู้คน หรือยังต้องจะทำงานกิจการต่างๆ เพื่อให้ดำเนินไปตามปกติ ก็ต้องปฏิบัติแบบ New Normal ที่บอกว่าเว้นระยะห่างเหมือนกัน บางครั้งการอยู่เฉยๆ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็มี แต่บางทีก็อยู่เฉยๆ ก็ถือว่าช่วยได้เหมือนกัน อย่างเทศกาลที่ผ่านมาเขาเรียกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ หลายคนหลายท่านไปตามที่ต่างๆ มีกิจกรรมก็จัดบ้างไม่จัดบ้าง ซึ่งมาตรการหลายๆที่ก็มีการปฏิบัติมีความแตกต่างกันอยู่ที่ว่าพื้นที่เหล่านั้นเป็นสีเหลือง สีแดง สีส้มหรือสีเขียว แต่ถ้าหากปฏิบัติได้ บางครั้งก็ต้องใช้มาตรการที่เฝ้าระวังอยู่ ในทางวัดวาอารามก็เหมือนกัน กิจกรรมทางคณะสงฆ์ก็ยังคงต้องดำเนินอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชุมของเจ้าคณะพระสังฆาธิการ มีกิจกรรมของพิธีกรรมทางศาสนา แม้กระทั่งวันสำคัญวันธรรมัสวนะ ก็ยังคงมีอยู่เป็นประจำอย่างน้อยหนึ่งเดือนก็สี่วัน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลักที่พระคุณเจ้าเจ้าคณะพระสังฆาธิการก็ต้องปฏิบัติอยู่ ในส่วนของการเผยแผ่พระนักเผยแผ่ก็ยังคงต้องปฏิบัติตามอยู่ ก็คือต้องไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นเหมือนวันนี้ทุกวันศุกร์ก็จะมีการมาบันทึกรายการเพื่อที่จะถ่ายทอดเสียงธรรมธรรมะเพื่อชีวิตให้กับญาติโยมได้ฟังอยู่เป็นปกติ การจะงอมืองอเท้าอยู่ตามบ้านตามวัดที่ต่างๆ บางครั้งก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมด แต่บางทีเราก็คิดไม่ได้ทำไม่ได้ในบางเรื่อง อะไรที่ร่วมมือได้เราก็ต้องช่วยกัน สิ่งที่คิดไม่ได้ทำ สิ่งที่ทำไม่ได้คิดก็มีเยอะ อย่างยุคสถานการณ์ของโควิด ก็บอกว่า สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดนั้นก็มา มาด้วยที่เรียกว่า ไม่ได้เชื้อเชิญมา มาตั้งแต่เมื่อปีหนึ่งเก้า เดี๋ยวนี้ก้าวล่วงไปเข้า ปี ปีกว่าๆ ก็คิดว่า ช่วง ปลายปลายปีนี้น่าจะ แล้วเสร็จ หรืออาจจะอยู่ไปสักพักหนึ่งถ้า มี การปฏิบัติกาดตกเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นการอยู่เฉยๆก็คงไม่ได้เหมือนกัน ต้องร่วมมือร่วมใจช่วยกัน บางคนบางท่านก็บอกว่า จะให้อยู่แต่ที่เดียว นั้นก็อยู่ไม่ได้ จะให้เดินทางไปที่ใดก็ลำบาก อันนี้ก็เห็นอกเห็นใจ สาธุชนทุกท่านว่า สิ่งจำเป็นในกิจวัตรที่จะต้องทำหรือ ในเรื่องต่างๆที่ที่ต้องทำก็ต้องมี เพราะฉะนั้น ถามว่า ถ้าเราจะเดินทางไปที่ใดเนี่ย เรามีเหตุผล ประมาณไหนที่ต้องเดินทางไป ก็เปรียบเหมือนกับว่า ผู้โดยสารจะเดินทางไปตามที่ต่างๆ อย่างเช่นว่า มีบุคคลคนหนึ่ง ต้องการจะเดินทางไป ในที่ ปลายทางที่หนึ่ง ตั้งใจไว้ว่าการเดินทางหนึ่งเราจะต้องสบายสะดวกสบาย ก็เลือกซื้อตั๋ว ชั้นหนึ่ง ซึ่งจะต้องใช้เงินมากกว่าปกติ เมื่อไปซื้อตั๋วคนขายตั๋วก็บอกว่า ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มมากกว่าปกติ ส่วนคนที่ ประเภทที่สอง ไปซื้อตั๋วในราคาปกติ ส่วนคนประเภทที่สามประการสุดท้ายก็คือ ไปซื้อในระดับของชั้นที่สาม ก็คือนั่งแบบรวมๆกัน บุคคลที่ซื้อตั๋วประเภทชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็เลยถามต่อไปว่า เหตุผลที่ต้องจ่ายเพิ่มนั้น เพราะอะไร มีความพิเศษตรงไหน เมื่อถึงเวลาขึ้นรถ เขาก็ให้คนที่ซื้อตั๋วประเภทที่หนึ่งขึ้นไปก่อน คนประเภทที่หนึ่งเมื่อขึ้นไปบนรถ ถามว่าคนที่ซื้อตั๋ว ชั้นที่หนึ่ง นั่งตรงไหน คนขายตั๋วที่เป็นพนักงานก็เลยบอกว่า นั่งตรงไหนก็ได้ เขาก็บอกว่าอ้าว ซื้อตั๋วขนาดพิเศษ ชั้นหนึ่ง จะนั่งตรงไหนก็ได้เหรอ ก็เลยบอกว่า ให้โอกาสเลือกก่อนนี่คือประเภทที่หนึ่ง เขาก็เลยไปเลือกเบาะที่เหมาะสม ที่หนึ่งข้างคนขับ ต่อมาคนซื้อตั๋วประเภทที่สองก็เดินขึ้นไปอีก คนขายตั๋วก็ บอกว่า ไปนั่งที่ใดก็ได้ เขาก็ขึ้นไปนั่งที่ส่วนหนึ่ง คนซื้อตั๋วชั้นหนึ่งก็เห็นท่าแปลกๆว่า เห็นบุคคลประเภทที่สอง ได้ลักษณะเหมือนกับเรา จนกระทั่งว่าถึงตั๋วประเภทชั้นที่สาม เขาก็เดินขึ้นรถ คนขายตั๋วก็บอกลักษณะเดิม ทั้งที่ซื้อตั๋วในราคาต่างกัน ถ้าถามว่า ขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนั่งในระดับเดียวกัน เบาะเหมือนกัน แต่ความต่างตรงที่ว่า ชั้นหนึ่งแพงกว่า ชั้นสองแพงลงมา ชั้นสามแบบต่ำที่สุด เมื่อถึงเวลา คนเต็มรถรถก็ออกไป ขณะที่รถวิ่งออกไปนั้น คน ไปในระหว่างทาง เกิดรถ เสียขึ้นมาอย่างแตก คน พนักงานบนรถก็เลยบอกว่า ขอให้ คนที่ซื้อตั๋ว ประเภทชั้นที่สาม ลงไปข้างล่างเพื่อเปลี่ยนยาง คนที่ซื้อตั๋วประเภทชั้นที่สอง ให้ลงไปกำกับดูแล การเปลี่ยนยางหรือ คอยดูแลความเรียบร้อย ส่วนคนที่ซื้อตั๋วชั้นที่หนึ่ง ไม่ต้องทำอะไร คนที่ซื้อตั๋วประเภทชั้นที่หนึ่งก็เลยนั่งคิดในใจขึ้น คิดว่า นี่ซื้อตั๋วประเภทที่หนึ่งต้องนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยหรือ ถามว่าคนสามประเภทนี้ในโลก ที่อยู่กัน ถ้าการปฏิบัติอย่างนี้เข้ากับสถานการณ์โควิด ถามว่าคนซื้อตั๋วประเภทที่หนึ่ง นั่งเฉยๆไม่ทำอะไรเลย กับคนซื้อตั๋วประเภทชั้นที่สองที่คอย เตือนคอยดูแลลูกหลาน เพื่อนบ้าน คอยไปสอดส่อง คอยสอนลูกสอนหลาน และคนประเภทที่หนึ่ง ก็คือ ออกไปช่วยคน ที่ปฏิบัติตาม New Normal ว่าให้ ปฏิบัติตามแบบนั้นแบบนี้ ถามว่า ในเรื่องเมื่อกี้ เรา ท่านทั้งหลาย อยู่ในคนประเภทไหน ในการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องของความคิดของคนนั้นบางครั้งก็เปลี่ยนยาก แต่การกระทำของแต่ละคนนั้น ก็สามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ ต้องลงมือทำด้วยตนเอง บางทีเราอาศัยคนอื่นทำไม่เหมือนกับที่ตนเองทำ ที่ต้องลงทำเองที่ภาษาบาลีว่าอลังกาตุง บางครั้งไม่ได้ทำด้วยตนเองก็ต้อง สอนให้จำ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น พ่อแม่สอนลูกอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ พระเจ้าประสงค์สอนญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม ก็ให้อยู่วัด หยุดเชื้อเพื่อชาติเหมือนกัน มีการเทศการสอน รัฐบาลก็บอกความจริงกับประชาชน ว่าในสถานการณ์โควิดอย่างนี้ เราทำอย่างไรทำอย่างเท่าที่จำเป็น จะนั่งอยู่ที่หอคอยงาช้างเพื่อที่จะ เห็นว่าไม่ต้องทำอะไร อย่าทำเป็นตน อย่าทำเป็นตนไม่รู้ร้อนรู้หนาว เห็นว่านั่นไม่ใช่ธุระของเรา บางครั้ง บางที่ มีงานมีการขึ้นมาก็ต้อง ช่วยเหลือจุนเจือกัน ชาวบ้านชาววัดก็มักจะช่วยอยู่กันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมหรือพิธีกรรมต่างๆมีมารวมตัวกันที่วัดก็มีบ้างก็มี นี่เรียกว่า บางครั้งเมื่อ ผิดพลาดขึ้นมา ถึงขั้นปิดวัดก็มีอยู่บางวัดเหมือนกัน จากสถานการณ์เช่นนี้เราจะเห็นว่า มันล่อแหลมต่อการที่จะเสี่ยงกับสังคมทุกคน อย่ามองว่า อยู่ที่โน่นไม่เกี่ยวกับเรา อยู่ที่จังหวัดนั้นไม่เกี่ยวกับเรา อยู่อำเภอโน้นก็ไม่เกี่ยวกับเรา เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่อำเภอที่เราอยู่ มาอยู่ที่ตำบลที่เราอาศัย เข้ามาถึงหมู่บ้าน เข้ามาประชิดตัวเราจนถึงใกล้ที่สุด ให้เรามองว่า จะอยู่ที่ใดก็ตามก็ถือว่าเป็น คนบนโลกนี้เหมือนกัน ถ้าเราจะมองอย่างเห็นแก่ตัว โดยที่ไม่มองเห็นถึงบุคคลภายนอก อย่างมีคนคนหนึ่งออกข่าวเมื่อเช้า เดินไปบนตามถนน โดยที่ไม่ปิดแมส เมื่อมีคนเดินตามบอกให้ปิด เขาเดินแบบไม่สนใจอะไรเลย ทั้งที่เป็นข่าวว่า ใครไม่สวมแมสปรับ หมื่นสองหมื่นตามที่ต่างๆก็โดนปรับไปเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังคงไม่กลัวว่า เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดกับเขา เขาคิดว่าเกิดจากที่อื่นมากกว่า ไม่ใช่ที่เรา อย่าคิดว่า เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเราเพราะทุกคนนั้น จะต้องเกี่ยวข้องกันอยู่เสมออยู่แล้ว คนที่ติดเชื้อ หรือคน ที่จะอยู่เฝ้าระวังเรียกว่า เฝ้าตรวจระวังอยู่ว่าจะต้อง ถูกกักตัวเหล่านี้เป็นต้น เพราะมีการเข้าใกล้ หรือไปในที่สุ่มเสี่ยง ตาม ที่โน้นบ้างที่นี้บ้าง หรือมาอยู่ในละแวกของหมู่บ้านบ้าง บางคนก็ไปซื้อของ ในร้านที่ เจ้าของร้านเป็นเป็นอยู่ อันนี้เราก็ต้อง ดูตามไทม์ไลน์ว่า เราจะต้องทำอย่างไร บางครั้งการช่วยเตือนกัน การเฝ้าบอก คอยดูแล เว้นระยะห่างก็ถือว่า เป็นการช่วยกันอยู่ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ถ้าถามว่าเรา จะเห็นแก่ตัวกันโดยไม่ช่วยกันได้ไหม ก็มีนิทานเรื่องหนึ่งที่บอกว่า ถ้าอยู่ตัวใครตัวมันนั้น เราก็มีโอกาสที่จะต้อง ตายหมดทุกคน อย่างนิทานเรื่องที่ว่า กับดักหนู สืบเนื่องจากว่า มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ไปตลาดไปซื้อ ซื้อกับดักหนูมา เจ้าหนูก็แอบมองเห็นว่าที่เจ้าของบ้านซื้อมา น่าจะเป็นอาหาร เลยแอบมองทางช่องของรู เห็นว่า เจ้าของบ้านนั้น ซื้ออาหารไม่กิน แต่เมื่อเปิดออกมามันไม่ใช่พิซซ่า ไม่ใช่อาหารที่ตนนั้นจะกินได้ กลับตกใจขนชูชันว่า นี่คือกับดักของหนู พอหนูเห็น ก็เลยคิดขึ้นมาว่า อันตรายเกิดขึ้นมาแล้วในบ้านนี้ ตั้งแต่อยู่มาบ้านนี้ไม่เคยมีเห็น เจ้าของบ้าน ทำร้ายเราได้ เราอยู่อาศัยกับเขาได้ตลอด เหมือนพึ่งพาอาศัยกัน แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า มีอะไรแอบแฝงเข้ามา นั่นก็คือ กับดักหนู เจ้าหนู ก็เลยไปปรึกษา กับไก่ ว่าภัยมาถึงบ้านเราแล้วนะ เรื่องนี้เป็นอันตรายต่อพวกเรา ไก่ก็จิก อาหารกินอยู่ในเล้าก็บอกว่า อะไรนะ เจ้าว่าไงนะ เจ้าของบ้านซื้อกับดักหนูมาดักหนู ไก่ก็บอกว่าอ้าว ก็ดักหนูไม่เกี่ยวกับไก่ เจ้าหนูก็ ถอยหลังกลับไป ก็ไปอีกไปหา สัตว์ประเภทที่สองก็คือไปหาหมู บอกกับหมูว่า หมูหมูหมู ตอนนี้มีอันตรายเกิดขึ้นในบ้านเราแล้วนะ ก็บอกว่ามีกับดักที่มีอยู่ในบ้าน ก็คือกับดักหนู เมื่อหมูได้ฟังปุ๊บก็บอกว่า กับดักหนูก็ไม่เกี่ยวกับหมู เจ้าหนูก็ ถอยกลูดกลับไป เฟ้งพางอยู่ ตามลั่นเอ่อตาม ทุ่งท้องนา เห็นวัว ว่าจะพึ่งพอพออาศัยได้ ก็เลยไปปรึกษา เมื่อหนูไปปรึกษางัวก็ บอกว่า มีภัยเกิดขึ้นในบ้านเรา สืบเนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ย เอากับดักหนูมาดักในบ้าน เจ้างัวก็บอกว่า กับดักหนูก็ไม่เกี่ยวกับงัวเหมือนกัน จนหนูนั้นหมดกำลังใจแล้วก็กลับออกไป ขณะที่กลับออกไป ไปถึง ในบ้านนะ ถ้าเรานิ่งดูดายอยู่อย่างนี้ เราจะพากันตายกันหมด เพราะสืบเนื่องว่า ไก่ก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับไก่หมูก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับหมู งัวก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับงัว เจ้าหนูกลับมาก็นอนไม่หลับ ตกกลางคืน เฝ้าครุ่นคิดอยู่ตลอดว่า เรื่องที่เราไปปรึกษา ไม่มีใครช่วยเราได้เลย ทั้งที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้าน ฝ่าย แม่บ้าน เมื่อตกกลางคืนปุ๊บ กลายเป็นว่า กับดักที่ดักอยู่เสียงดังขึ้นดังแกลก เจ้าของบ้านก็ วิ่งมาด้วยความดีใจว่า เราดักกับดักหนูติดแล้ว ในขณะเดียวกัน วิ่งมาที่ตรงกับดัก เอามือไป จับกับดักทั้งความมืด แต่ดันว่าไปจับตรงที่ กับดักนั้นมันติดหางงู มีพิษ งูมีพิษก็ หมุนกลับมาฉกเอามือของแม่บ้าน แม่บ้านก็ตกใจไปเปิดไฟก็มองเห็นว่า อ้าวไม่ใช่หนูนี่ กลายเป็นงู เมื่อกัดโดนแม่บ้านพ่อบ้านก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล เมื่อไปถึงหมอหมอก็เลยบอกว่า หมอรักษาได้แค่นี้ เนื่องจากเฝ้าดูอาการเสร็จ เนื่องจากในสมัยก่อนไม่ค่อยมียารักษา ให้รักษาหายขาดได้ดังปัจจุบัน กลายเป็นว่าต้องกลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน แต่หมอก็สั่งไว้ประโยคหนึ่งว่า ในการที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้น มีกำลังขึ้น ก็ต้องกินยาบำรุง ก็บอกว่าต้องกินซุปไก่เท่านั้น จะได้บำรุง กลับไปถึงบ้านฝ่ายสามีก็ไปเอาไก่ในเล้ามาต้ม ทำเป็นซุปไก่ ให้กับภรรยาเพื่อจะรักษาไข้ให้มีกำลัง อาการไข้ก็ไม่ทุเลาลง แต่ยังทรงทรงอยู่ ไม่สุดไป หลายวันนานเข้า ญาติพี่น้องก็มาเยี่ยมเยอะหลายๆคนขึ้น ทีนี้แกงไก่ไม่พอแล้ว เมื่อคนมาเยอะก็ต้องแกงหมู กลายเป็นว่า ไก่หมดแล้ว ต่อไปเมื่อคนมาเยอะก็ต้องแกงหมูให้อีก หมูก็แกงไปหลายตัวเนื่องสืบเนื่องจากว่า ไข้ยังไม่หายขาดจนกระทั่งว่า หลายวันเข้าพิษก็เริ่มกระจาย ก็เหมือนกับโควิดที่เป็นอยู่ปัจจุบัน เริ่มจากที่เล็กๆไปสู่ที่กว้าง กระจายไปตามจุดต่างๆเป็นคลัสเตอร์ตามที่ จุดนั้นจุดนี้ เกิดจากสถานบันเทิงบ้าง เกิดจากวงการพนันบ้าง เกิดจากร้านอาหารบางที่บ้าง ก็ส่งผลกระจายไปทั่ว กลายเป็นว่า ภรรยาของเจ้าบ้าน ทนพิษของบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตลง สุดท้ายก็ต้องแกงวัวล้มงัว ให้กับญาติพี่น้องที่มาเยี่ยม มางานศพ ของภรรยาของเจ้าบ้าน นั่นเรียกว่า กับดักหนูอันเดียวตายกันหมด ถ้าถามว่า โควิดเกิดขึ้นอย่างเดียว เหมือนกับดักหนูกับดักหนูได้หรือไม่ ถ้าเราเฝ้าระวังโดยที่ ช่วยกัน การที่จะทำให้คนในสังคมนั้นอยู่ต่อได้ก็มี อย่าคิดว่าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเรา อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรา การจะไปในที่ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีไทม์ไลน์ให้ สำหรับผู้ที่ เฝ้าระวังหรือไป ตามติดต่อสถานที่ราชการ ให้เราทราบว่า เวลาเท่านั้น คนที่ ติดเชื้อเมื่อวันนั้นได้ผ่านมาที่นี่ ในห้างร้านร้านอาหาร หรือเข้าพักโรงแรม วันเวลาที่ไป ไม่ว่าจะเป็นสายการบินตาม ที่ต่างๆก็จะเกิดลักษณะประมาณนี้ การเฝ้าระวังตามที่ต่างๆมาตรการที่ใช้ก็มีเยอะ อย่างที่วัดอนุภาษกฤษฎารามเนี่ย เมื่อมีการสวดศพเสร็จปุ๊บ พระลุกขึ้นเมื่อใด เตรียมตัวที่จะฉีด พ่นยา ฆ่าเชื้อ หลังจากที่ พระได้สวดเสร็จญาติโยมกลับ พระก็เริ่มฉีดทันที นี่เรียกว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่ ร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ได้เห็นว่า ฉีดป้องกันแต่เฉพาะพระ แต่เราฉีดป้องกันไว้สำหรับทุกคนที่มาร่วมใช้ ร่วมอาศัย ร่วมใช้ บริเวณที่ศาลาบำเพ็ญกุศล เพื่อป้องกันญาติโยมที่มาร่วม ในงานของบำเพ็ญกุศล อย่าคิดว่า สิ่งที่เราคิดไม่ได้ทำหรือสิ่งที่เราทำ ไม่ได้คิดมันจะไม่เกิดขึ้นกับเรา อจินติตัมปิภวติ เรื่องที่ไม่ได้คิดก็เกิดขึ้น จินติตัมปิวินัสสติ สิ่งที่คิดไว้ก็มาลายสิ้นไป นะหิจินตามยาโภคา เพราะเขาบอกว่าโภคทรัพย์ทั้งหลายเนี่ย จะเกิดขึ้นหรือจะสำเร็จได้เนี่ย เพราะคิดอย่างเดียวก็หาไม่ นั่นก็คือต้องลงมือทำเสมอ ต่อให้มีไม่มีโรคโควิด เราก็ยังคงต้องทำงาน ถึงแม้มีโควิดอยู่ บางคนก็ยังคงต้องทำงานอยู่ แต่ก็ต้องปฏิบัติตาม New Normal เว้นระยะห่าง ล้างมือ พระก็ต้องเทศน์ต้องแสดงธรรม มีการวางแผนไว้ก่อนว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ความสำเร็จจะมาจากความคิดอย่างเดียวก็หาไม่ ก็ต้องลงมือทำเสมอ วางแผนวันนี้ไม่ได้สำเร็จเฉพาะวันนี้เท่านั้น แต่ความสำเร็จจะนำมาซึ่งความสุขกับสังคมได้ ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นกับคนคนเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกันกับทุกคนทุกฝ่าย การวางแผนทั้งที่นอนวางแผนอยู่อย่างเดียวก็ไม่ได้ บางคนก็ต้องบอกว่า กลางคืนบางหวนควัน กลางวันต้องลุกเป็นไฟ นั่นก็คือต้องรีบทำให้สำเร็จ เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นมากขึ้นไปกว่านี้ เพื่อความสุขความเจริญของสังคมต่อไป ขอเจริญพร
ธรรมะเพื่อชีวิต ข้อคิดเตือนใจให้แสงธรรมนำชีวิต